เป็นเหมือนกันไหมคะที่รู้สึกว่าเราใช้เวลาในการรีดผ้านานมาก แถมยังต้องคอยยกน้ำหนักของน้ำเวลาที่รีดผ้าตลอดเวลา ยิ่งถ้าเจอผ้ากองโตทีไรก็จะรู้สึกเมื่อยมือและเสียเวลาไปทั้งวัน แทนที่จะได้เอาเวลาไปทำกิจกรรมอย่างอื่น ถ้าเป็นเหมือนกัน วันนี้ Philips มีเตารีดที่จะตอบโจทย์ท่านที่ต้องรีดผ้ากองโตๆมาแนะนำกันค่ะ นั่นก็คือเตารีดแรงดันไอน้ำ Philips รุ่น HI5919 แล้วทำไมเราควรเปลี่ยนจากเตารีดไอน้ำธรรมดามาเป็นเตารีดแรงดันไอน้ำของ Philips รุ่น HI5919 มาดูกันเลยค่ะ 1. มีน้ำหนักเบา เบาแรง 2. มีแทงน้ำขนาดใหญ่ สะดวกไม่ต้องเติมน้ำบ่อย ทำให้รีดผ้าได้อย่างต่อเนื่อง 3. มีแรงดันไอน้ำ ไอน้ำแรงช่วยขจัดรอยยับได้อย่างง่าย สำหรับคนที่ต้องรีดผ้ากองโตๆ เตารีดแรงดันเป็นเตารีดขนาดใหญ่ สามารถทำความร้อน สร้างไอน้ำและแรงดันไอน้ำได้อย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง ทำให้สะดวกสำหรับบ้านที่ต้องรีดผ้าปริมาณมากๆ ทำให้รีดเรียบง่าย รวดเร็ว และประหยัดเวลาด้วยค่ะ เตารีดแรงดันไอน้ำของ Philips รุ่น HI5919 เป็นรุ่นเริ่มต้นสำหรับผู้ที่เพิ่งลองเปลี่ยนจากเตารีดไอน้ำธรรมดามาเป็นเตารีดระบบแรงดันไอน้ำเป็นครั้งแรก มีแผ่นความร้อนหน้าเตาแบบ Ceramic ที่ทำให้เตารีดไม่ติดเนื้อผ้า รีดลื่นและทนรอยขีดข่วน ที่สำคัญมีน้ำหนักเบากว่าเตารีดไอน้ำธรรมดามาก เพราะไม่ต้องคอยยกน้ำหนักของน้ำตลอดเวลา เพราะน้ำจะไปเก็บไว้อยู่ส่วนของแท้งน้ำที่สามารถถอดออกเพื่อนำไปเติมน้ำได้ ตัวแท้งน้ำมีขนาดใหญ่ที่สามารถจุน้ำได้ถึง 1.1 ลิตรทำให้รีดผ้ากองโตได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องเติมน้ำบ่อยๆ มีกำลังไฟอยู่ที่ 2,400 วัตต์ แรงดันไอน้ำอยู่ที่ 5.2 บาร์ มีพลังไอน้ำต่อเนื่องอยู่ที่ 100 กรัมต่อนาที ไอน้ำพิเศษอยู่ที่ 200 กรัมต่อนาที ที่สามารถช่วยกระจัดรอยยับได้อย่างรวดเร็ว มีระบบทำความสะอาดตะกรันอัจฉริยะที่เรียกว่า Smart Cal Clean ที่เครื่องสามารถทำความสะอาดได้เอง เพียงแค่กดปุ่มทำความสะอาด สะดวกไม่ยุ่งยากเลยค่ะ มีระบบเตือนและล็อกไอน้ำอัตโนมัติเมื่อไม่ทำความสะอาดตะกรันทำให้คุณมั่นใจได้ว่าเสื้อผ้าจะไม่เปื้อนอย่างแน่นอน มีระบบตัดไฟอัตโนมัติ ปลอดภัย ช่วยป้องกันอัคคีภัย ประหยัดไฟ อุ่นใจสบายใจค่ะ สามารถหาซื้อเตารีด Philips รุ่น HI5919 ได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไทยค่ะ